นี่มันก็เป็นเช้าที่มันสดใสมากเลยที่ฉันจะได้ไปโรงแรมที่แห่งนี้ ดูนะสิที่ป้าโรงแรมด้วย เข้าไปข้างในเลยแล้วกันนะ ซึ่งเหมือนรู้สึกว่าข้าเนี่ยต้อง เข้าไปในลิฟต์สินะเนี่ย ตามที่โทรศัพท์ฉันบอกเลย เอาล่ะได้เวลาเข้าลิฟต์แล้ว เอาล่ะ เย้ เย้ เอาล่ะถึงโรงแรมที นะเลย เอาล่ะ กดกิ่งหน่อยก็แล้วกัน ไม่มีใครอยู่เลยหรือเดี๋ยวก่อนนะ เอาเฮ้ย เอาเดี๋ยวก่อนจะพูดปิดคน เฮ้ยทำไมวะเนี่ย กดไปอะไรไม่ได้ ตัวแล้วไงล่ะ อย่าบอกว่าโรงแรมที่นี่นี่มันมีผีด้วยไงเนี่ย นั่นน่าจะกุญแจนั่นแหละ เอาล่ะฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้เลย ขอเช็คดูก็แล้วกันว่าห้องนี้มีอะไรโอ้มีเงินด้วย เอาล่ะฉันต้องไขประตูแล้วสินะ พอไขเสร็จโอเคได้แล้ว งั้นเราก็ทำการออกไปจากโรงแรมที่นี่แห่งนี้ด่วนเลยเอาล่ะฉันต้องออกไปจากโรงแรมที่นี่แล้ว เอาล่ะ ฉันต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ นี่มันประตูที่5แล้วนี่หว่า ประตูบานที่6เอาล่ะตอนนี้ฉันจะต้องไป ที่นี่ให้ได้ โรงแรมที่นี่จะต้องมีประตูทางออกอย่างแน่นอนล่ะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอเค เจ้าว่าเถอะ โอเค บาร์ที่10แล้วสิ โอ้ยอย่างนี้นี่มันบ้าเลยวะนี่ เอ๊ะ มาดู เสียงอะไรก็ว่าอยู่เสียงอะไรโอ้ น้ำมัน แต่มันก็พอใช้ได้ เอาล่ะได้เวลาละ เมื่อกี้แน่นอนเลยเอาล่ะเราไปจากที่นี่ดิเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะทำไมไฟกระพริบล่ะ เฮ้ยเสียงอะไรแกไม่รอดนะไอ้โน่ ยา อะไรวะ ดูอะไรวะเนี่ย มันบ้าไปแล้ว <coughs> ฉันต้องย่องก่อน ฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ระหว่างนี้เนี่ย บาร์ที่14แล้วสินะบาร์ที่15คอยเช็ค ทางออกอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงทางออก ว้า เอาล่ะ บาร์ที่17แล้วสินะ เอาล่ะ ฉันต้องรีบแล้ว เออ อ้าว อยากก่อน รอเลยเดี๋ยวโอ้ไก่ต้องหากุญแจสินะเนี่ย โอ้ยไม่อยากเอากุญแจเลย เก็บเหรียญก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย ดีเลยนี่หว่า เอาล่ะฉันต้อง ไขประตูแล้วสินะ เอาล่ะ ได้เวลาไขประตูวันที่20เฮ้ย เอาล่ะบาร์ที่17แล้ว โอ้ย อะไรวะเนี่ยนี่มันไม่ใช่ประตูเลยเนี่ยที่มันรั้วประตูชัดๆหรือว่าฉันต้องหาอะไรบางอย่างหรือเปล่าเฮ้ยประตูนี้ นี่มีหมายเลขเปิดได้ด้วยสิ โอเค ได้ฉันน่าจะต้องหาอะไรบางอย่างเนี่ย ในนี้เนี่ย กุญแจหรือก็ไม่ ก็สวิตช์เฮ้ย นี่น่าจะเป็นสวิตช์ประตูนะ เฮ้ยเสียงประตูเปิดแล้วนี่หว่าโอเค สวยเลย ทีนี้แหละ เราคงจะทำการไปบาร์ที่22เลย เอ๊ะ โอ้ แกไม่รอดแน่ อย่าจับฉันมาเป็นซอยจูชัวเฮ้ย แกนี่มันบ้าไปแล้วนะเนี่ยฮะซอยจูอะไรกันเนี่ย เอาล่ะประตูที่24แล้ว โอเค เอาล่ะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ดูจากบาร์ไป ประตูบาร์ที่28 เอ๊ะเสียงอะไรตัวนั้นอีกแล้วเหรอ ตัวนั้นอีกแล้วสินะ ทำข้าดูไม่ทัน ไปดีกว่า ประตูบาร์ที่ 30แล้วนี่หว่า ใช่ถูกสิ อ่านในใจอะนะ ในใจเลย บาร์ที่31แล้วเอาละ เอาเลย ข้าจะ ผ่าน มือไปไหนวะเนี่ยอ้าว ตัวอะไรวะเนี่ย แกอีกแล้วเหรอ เฮ้ยน้ำมันข้าจะหมดแล้วเดี๋ยวก็ไม่เดี๋ยวมันเข้าหมดทำไงดี เอา ว้า